สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่ใน Project Playtime นะครับผมก็อันนี้มันเป็นเกมอ่าเกมที่อยู่ใน Steam นะผมก็มันอาจจะมีบั๊กอยู่ ค่อนข้างจะเยอะนะครับผมเดี๋ยวนี้เราจะมาเล่นกันนะครับผมก็ผมได้ลองเล่นไปแล้วแหละก็เหมือนเดิมครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเล่นยังไงผมก็จะมาเล่นให้ดู นะ ไปหาตุ๊กตุงตุ๊กตุนตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับผม โอเคเราต้องเข้ามารอในห้องครับผม อันนี้ก็จะเป็น นี่ตัวเราเป็นสีดำนะครับผม โอเค เดินตอกตอกเดินตอกแตกตอกแตกตอกแตก ผมอาจจะเล่นมุมมองนี้นะเพราะผมถนัดมากกว่าโอเคเดี๋ยวเรารอคนเข้ามาให้ครบก่อนนะครับผม เราจะเล่นรอบเดียวพอนะ <laughs> เพราะว่า มาเกมเริ่มแล้ว โอเค โอเคโอเคโอเค เรามีสามชีวิตนะครับผมที่เราจะต้องหนี เดี๋ยวทำภารกิจ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมไปทำภารกิจเลยดีกว่า ทำ quest นะครับผม ตรงนี้มี quest อ้าวนี่มันเพื่อนเรานี่หว่า อ๋อมันจะบอกเพื่อนแต่ไอ้พวกตู้ทำภารกิจเราต้องหาเองใช่ไหม นี่แอบได้ครับผมตรงนี้แอบได้โอเคเรา รีบ มันมาแล้วครับผมป๊อปปี้แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงนี้ทำได้ เราจะต้องช่วยกัน ตัดเครื่องนะผม คิดว่า จำไม่ได้ตรงนี้ อันนี้แม่งทำยากจริง เป็นแค่ตรงนี้ โอเคโอเคโอเคใจเย็นครับผม โอเคตรงนี้ผ่านแล้ว ตรงนี้ผ่านแล้วเดี๋ยวเราไปหาที่อื่นต่อ ที่ด้านล่างนี้ยังไม่มีคนทำ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าป๊อปปี้มันจะมาตอนไหนนะ ต้องกดตาม โอเคสีฟ้าเอ้ยสีเหลือง โอเคอันนี้ทำยากสุดแล้ว ที่ต้องจำเนี่ย ตกมาในท่อ โอเค จำก่อนเรายังไม่เห็นป๊อปปี้สักตัวเลยนะ จำจำไว้จำไว้ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจำได้ไงนะครับ ไอ้กูจำได้ไงก็ไม่รู้ครับผม โอเค อันนี้ได้ยังตุ๊กตาได้แล้วมั้ง เพื่อนเอาเพื่อนเก็บไป นี่เหลืออะไรอ่ะ ได้แล้วตุ๊กตาหนึ่งตัวเดี๋ยวเรา เอาของไปหย่อนลง โอเคเพื่อน เราเดินตามหาเครื่องก่อนใจเย็น ได้แล้วหนึ่งชิ้นส่วน ตรงนี้ไม่มีอะไรวะ ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนเหมือนกันนะป๊อปปี้ ตอนนี้เพื่อนถูกจับเหรอ อ๋อได้แล้วมันได้ของแล้ว ตรงนี้ จับได้ไหม จับยังไม่ได้ โอเคตรงนี้ เฮ้ยไอ้เหี้ยผมลืมดู ไอ้เหี้ยมันตัวสีชมพูอ่ะมันตัวสีชมพู แค่ลืมดูแต่แต่มันมันทำอะไรเราไม่โดนมันไม่มันไม่โดนเราใช่ไหม นี่ไงมันเดินไปแล้วอ่ะแต่เมื่อกี้มันไม่เห็นเราเปล่าวะมันตาทั่วไอ้เหี้ยปิดประตูได้ไหม โอเคโอเคโอเค กี้มันตาถั่วนะโชคดีไป เฮ้ยต้องต้องใช้มุมมองนี้ว่ะ มุมมองหนึ่งแม่งกดยาก เร็ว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  เยี่ยม นี่อันนี้ค่อนข้างจะยาก โอเค ชมพูเหลือง ชมพูเหลืองแดง ชมพูเหลืองแดงน้ำเงิน ชมพูเหลืองแดงน้ำเงินเหลือง ชมพู เหลืองแดงน้ำเงินเหลืองเหลือง เฮ้ยมึงอย่ายุ่งของกูโอ้โหเพื่อนเอาไป ก็เอานะเพื่อนเอาไปเอาไปอะไรเราช่วยกันทำ โอเค เหลือตรงไหนอีกวะ มีใครเอ้ยเพื่อนโดนจับครับผมเราต้องไปช่วยแล้ว นี้ลงไปได้ไหม เราต้องไปช่วยเขานะครับผม ไกลเหมือนกันเนี่ย ตัวเรา ตรงไหนอะโดนจับอยู่ไหนวะ ข้างบนเหรอ ผมว่ามันจะไม่ได้อยู่ข้างหลังเรานะ ไปเพื่อน ช่วยแล้ว เครื่องนี้ทำยัง เครื่องนี้ทำยังนี่โอ้ยังไม่ทำ มา เหมือนผมจะทำอยู่คนเดียวเลยมั้ง ฟ้า ฟ้าแดง ฟ้าแดงเขียวเฮ้ยมันถูกเพื่อนถูกจับแล้ว ฟ้าแดงเขียวฟ้า ฟ้าแดงเขียวฟ้าเหลือง ฟ้าแดงเขียวฟ้าเหลืองแดง ไว้ตรงไหนวะ อันไหนใกล้กว่า ไอ้ตรงนี้ เหลืออีกเหลืออีกอันเดียวครับผม ต้องช่วยเพื่อน puzzle อะเหลืออันสุดท้ายแล้วตรงนั้น ข้างหลังตามมาเปล่าวะ กูว่าแล้วข้างหลังตามมา กูจะแอบ แอบข้างใน ได้ยังต้องช่วยเพื่อนแล้วแหละ เหลือง หรือ เหลือง ผมถูกมันตีมันถูกมันตีผมถูกมันตีผมถูกมันตี หนึ่งเราแอบดูก่อนแป๊บนึงครับผม แอบก่อนแอบก่อนใจเย็นเราเหลือแค่ไม่กี่คนอะ เพื่อนอยู่ในหลุมสองคนว่ะ โดนจับเพื่อนโดนจับแล้ว ผมต้องช่วยว่ะเพราะผมเล่นคนเดียวผมไม่ไหว เยี่ยมอยู่ข้างหลัง ผมเหลือคนเดียวเหรอ ขึ้นมาเพื่อนเหลืออีกชิ้นเดียวเราก็จะชนะแล้ว ผมช่วยเพื่อนก่อนแล้วกัน ตอนนี้ผมเอ่อ พอเล่นได้อยู่ โอเคเหลือคนนั้นตรง ด้านบนเหรอ รอก่อนนะเพื่อนกำลังไป เร็ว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  ทำภารกิจให้เสร็จเพื่อน ยังมาอยู่นู่น เครื่องที่เรายังไม่ได้ทำอยู่ไหนวะ ตรงนู้น เดี๋ยว แดงฟ้า แดงฟ้าเขียวช่วยกันทำเพื่อน แดงฟ้าเขียวแดง แดงฟ้าเขียวแดงเขียว แดงฟ้าเขียวแดง เขียวแดง เฮ้ยมึงรีบๆดิคนเนี้ยอันนี้ได้ไหมเนี่ย ทำเป็นไหมเนี่ยเพื่อน อยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้ ไปกูทำเองไป อันนี้ทำยากสุดแล้ว มันมาแล้วว่ะเฮ้ยแล้วเหลือเหลือเหลือสองคน อืมเรียบร้อย เฮียเหลือชิ้นส่วนเดียว ผมทำไม่ทัน โทมีอีกหัวใจหนึ่ง นะครับผม น่าจะได้อยู่ ต้องเพื่อนต้องมาดึงช่วยอีก ต้องไม่ให้อันนี้มันไอ้นั้นนะ เพื่อนดึงทันไหมเนี่ย ผมว่าผมจะตายว่ะ แม่งโผล่มาเต็มเลย เยอะไปแล้ว เราต้องหมุนรอบ โอ้โหแพ้ปะชนะปะ โอ้โหน่าจะแพ้ว่ะน่าจะตายหมดนะครับผมทุกคน โอเคขออีกรอบนึง นะครับผม Project Playtime อีกรอบนึงครับผม แต่เมื่อกี้เราเกือบทำสำเร็จแล้วนะ เหลือแค่แบบ อันเดียวเองอะ ที่ผมเล่นแบบก็ยังงงๆอยู่แต่ว่าเกมมันมีบั๊กอยู่นิดนึง นะครับ เลยชุดเท่ว่ะ ตัวเราตัวดำ หวังว่ารอบนี้จะผ่าน เอ้ยแต่ผมแม่งไม่อยากเป็นในนั้นแหละ <laughs> ผมไม่อยากเป็นคนล่าเลยอะ แต่ผมเป็นคนล่าแน่เลยว่ะรอบนี้ ผมเป็นคนล่าจริงด้วย เราใช้ตัวอะไรอยู่วะ ใช้ตัวนี้แล้วกัน ผมเป็นคนล่าจริงเลยโอ เค ตัวนี้กระโดดสูงครับผม กดชิปคือการพุ่งเอ้ยผมตกไปไหนเนี่ย ผมล่าไม่เก่งด้วยดิประเด็น อืมร้อย กลับมาลงท่อครับผม เอ้าไปไหนวะ มันหลุดเหรอ เดี๋ยวผมเล่นล่าไม่เก่งด้วย ไม่ใช่ไม่เก่งอะไม่เคยเล่นเลย ไม่เคยเล่นเป็นคนล่า ทำเปล่าวะ ใช่วะ อยู่ไหนกันหมดวะ อ๋อมันดูรอยเท้าได้ เอ้ยผมล่าไม่เก่ง กด อาร์ อะไรอะ ล่าแบบกากมากทุกคน คือผมล่าไม่เป็นเลยครับ ได้ตัวเดียวอยู่เลย คือแบบล่าไม่เป็นอ่ะ เจอตัวแดงฮะ นี่ บอกเลยว่าล่ากากจัดๆ ทำไรทำไรทำไร มันติดไม่ตุยไม่โดนวะ โอเค มีเลือดอยู่นะ ไอ้แค่สองคนอยู่เลย ไหนวะ นี่ยังไม่ได้ถูกสร้าง ไอ้ ตายเหรอ นู้น ผมใช้อีก skill หนึ่งไม่เป็นไหวเฮีย ตัวดำตัวดำ ไล่ครับผม ไปไปไล่ไป จังหวะใช้ได้ ไหนอะ ไหนวะ ของเล่น นี่เสร็จแล้วต้องหาเครื่องที่ยังไม่ได้เสร็จ นี่ วันนี้ยังไม่เสร็จ เจอแล้ว หวด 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 อ้าวจบ นะผมเวลาหมดก่อนนะผมก็อ่ะเดี๋ยวเราไว้แค่นี้ก่อนนะผมกับ Project Playtime อ่ะมันยังเกมมันยังเหมือนจะยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ไปละบ๊ายบายครับผม